<laughs> ยังพอทางหนูวะคือ
นี่เจอขวยมาเลยนี่
ใส่
น่าจะขุดใหม่ๆนะแม่นบอ
โอ้ คิดว่ายังไม่ใหม่เลยนี่เห็นห้อยขวดขึ้นไม่ใหม่อยู่นี่ ทางก็เป็นแปลนอยู่ เอ้า นี่มันนี่มีแต่บ่วงดีดเด้
เอาวงพานไม่ใส่เหรอ
บ่วงพานมาใส่แต่บ่วงดีดอยากฮู้ว่าไอ้บ่วงพานกับบ่วงดีดนี่อันใดสิหมานกว่ากันนี่
ทั้งหมดนี่กี่หลังเนี่ย
60หลัง
ฉันเอามา10 หลัง
<laughs> เอาไป เอาจัดสรร สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกอเมริกาพาพี่น้องมาเลาะห่างบ่วงนอนขึ้นกินข้าวทงกับทีมงานนี่คือเก่ารอบนี้พากันมาทางอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เตรียมบ่วงมา60หลังเป็นบ่วงดีดเด้อ นี่บ่วงดีดแบบใส่ลูกหมุนเรียบร้อยผมอยากรู้ว่าระหว่างบ่วงดีดกับบ่วงพานนี่อันใดสิมานกว่ากันไปเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งทางหนูก่อนดีกว่าครับพี่น้อง หลังปีใหม่มานี่อากาศอยากเป็นหนาวๆนะลมบีวี ผมว่ามันผมเห็น ขวยหนูแล้วครับพี่น้อง แต่ว่า หนูสิอยู่บ่อีกเรื่องหนึ่งเด้อ ออกมาพี่ ไปทางขึ้นไป พี่เพิ่นออกมาพี่ เอ้าไปทางไหนฮะนี่ นี่เด้อเข้าไปโอ้เข้านี่เข้านี่เข้านี่ครับพี่น้องนี่ เขาป้องนี่ออกป้องพี่ คนจะดักคือกันนะครับพี่น้องนี่แผ่วเขาเจ้าดัก แต่ว่าเห็น พอสงสัยเด้อ พอสงสัยว่าหนูสิอยู่บ่อยู่ ย่าวออกไปพุ่นเลย แผ่วโป้มก็ยังอยู่อยู่ เอ้าดักโลดละเอาหมองเก่าเขาเจ้านี่ละมาลุยห่างบ่วงเลยดีกว่าครับพี่น้อง เบิดเรียบร้อยครับพี่น้องบ่วง60หลัง ส่วนใหญ่ผมก็ใส่ตามข้างน้องสาแบบนี้ล่ะ ก็ เห็นบ่ค่อยเห็นทางมันได้เพราะว่าคนลงไปหลายรอบแล้วหนูมันก็เริ่มแบบบางๆแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ามืดๆพุ่นละ จังมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิเป็นสีทรงจังไดเด้อ ไปแล้วบ่นุ่น
ว่าสิไปเดี๋ยวนี้แล้ว
ไปไปไป
ไป
ตอนนี้เวลาประมาณ ทุ่มก็กว่าแล้วครับพี่น้อง
ไปเลยปะ
ไปเลยไปเลย วังเว้นนี่ ช่วงหัวค่ำนี่เจ้าของนาเพิ่นบอกว่า ชุดหนึ่งผึ่งกู้บ่วงไปมื้อเช้านี่มื้อซั่นครับพี่น้อง <laughs> สีส้มคือสิเป็นลายต่างอยู่ดอกคืนนี้เพิ่นรอเบิ่งเนาะมานไผมานมัน <laughs> ไปเดี๋ยวไปรอเบิ่งบ่วงนำกันก่อนครับพี่น้อง บ่วงดีดผม ลง เจิมเทื่อแรกก็มัน เจอไม้แข็ง <laughs> ทันทีเลย แต่เห็นจักหางกัน ว่ามันประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคืนนี้ โอ้ยนิ่งกิ๊บเลย บ่วงส่วนใหญ่ใส่ ข้างหนองสาพร้อมนะ ว่ามัน ใส่ไว้แจนี่หลังหนึ่งบ่แม่นตัวนี้ นิ่งกู้หลังบาดนี้ โอ้ย ผมเตรียมแผนสำรองมานำอยู่ครับพี่น้องนี่เอาผากับตอกมานำอยู่ ถ้าแม่นเลาะเบิ่งบ่วงเบิดเจ้า บ่มีหยัง ก็แม่นสิได้ พาแม่บ้านเลาะหาสันตอกนั่นล่ะ บ่วงดีดนี่ก็ดีอย่าง ถ้าหนูบ่ถือก็คือบ่ต้องแต่งบ่วง หลังนี่บ่วงดีดครับพี่น้อง บ่วงดีดแต่ว่าเห็นบ่มีหยังเด้ออุ้ยบ่แม่นบ่แม่นมี อุ้ย เห็นบ่เด้อครับพี่น้องพี่เพิ่นง้อยอยู่เทิงพี่โอ้ยใส่บักจุ่มจิ้ม โอ้ย พี่ครับพี่น้องหางแรกเห็นแล้วเด้อ เห็นหางแล้วเพิ่นบักใส่จุ่มจิ้มโอ้ยจะได้ตนสัตว์ ใส่ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเขาเจ้าเอาไปกินเบิดแล้วล่ะ
ผสมถุงเลย
จุ่ม ไป เอ้ยเบิดคำสิเว้าเอาใครก็บ่ได้เห็นหางกูล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้เหลือบ่วงแค่ ตรงที่แม่บ้านผมใส่นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าบ่เห็นหางอยู่นี่ก็คือสิ <laughs> ได้เห็นหางเดียวอีดีละคืนนี้ มิดซีดีเลยบ่
ไม่มีอะไรขาดเลย
<laughs> ขนาด50หลังยังบ่มีโตเนาะยังมีหางเดียวเนาะ
เฮ้ย
ยัง ฮะ ถึงอีหลีบ่ถึงอีหลีบ่โอ้ย โอ้ยเว้าไปโอ้ยมับเรียบร้อยเลยพ่อม หางใหญ่เด้อหางใหญ่เด้อ ผีเด้อครับพี่น้องโอ้ย ใส่50หลัง เห็นทางอยู่หน่อยผู้ใส่10หลังบัดหมานมาค้างใหญ่ๆซ้ำโอ้ยยืดหลายยืดหลาย แบบนี้ บ่ต้องใส่หลายดอกแบบนี้ใส่แค่10หลังก็พอดอก โอ้ยยอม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  เอ้ยใส่10หลังหมานเสยเหรอครับพี่น้อง เบิดแล้วบ่
ยัง
เหลืออีก 2-3 หลัง
เออ
ไปรุ่นเดี๋ยวก็เพิ่นให้มันเบิดก่อน ต่อก็คือสิบ่ได้สั้นหรอกครับพี่น้องรอบมึงเดี๋ยวมันบ่มีหมายเป็นได มิดซีรี เบิดแล้ว สรุป เห็นสองหางครับพี่น้อง
ตัว
บ่วงดีเทศเส้นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่กับพานนนท์กันว่าสิคือกันบ่เด้อ เป็นไงนนท์
ตัวเดียวน้อย
ตัวเดียวน้อยๆใหญ่เด้
ตัวเดียวน้อย
โอ้ยเฮ็ดเส้นนี้อีกแล้วเฮ็ดเส้นนี้อีกแล้ว
ๆลูกหนูพันหนู
ก็เจ้าเขาก็กู้บ่วงออกเนาะ เห็นทางนี่ก็ดีแล้ว นี่ก็สั่นเขาก็กลัวกินคือเก่าแล้วเนาะตัวน้อยก็กลัวกินตามน้อยจัดสรร
ไปกันสองเลย
รอบละลานี่พักเริ่มจะน้อยลงแล้วครับพี่น้องของแน่นี่ <laughs> พักเริ่มสิบางแล้ววันตอนนี้ <laughs> พักอีตูกันนิดเดียวแล้วไอ้ต้นหอมก็น้อยนึงแล้ว
เทใส่ฝาหรือเทใส่มือ
นะ
นี่หยวกหยวกเลย โอ้ย
ตวงบ่ตวงบ่
มื้อนี้สิกิน ฝีมือพานนนท์
พอแล้วก่อนเกลือมันเค็ม
หนูสี่ตัวนี่เฮ็ดกินเบิดเที่ยเดียวเลยนะครับพี่น้อง <laughs> ไปบอกมันประมาณเอาให้มันก็คักโลดมื้อนเช้าก็จังว่ากันใหม่ เห็นหางบ่เห็นหางอีกเรื่องนึงเด้อบาดนี้แต่ว่าแลงนี่ขอกินอิ่มก่อน ต่างมากินข้าวทงอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้มันเริ่มละลาแล้วน้อยเนาะ
ลาแล้ว
เริ่มละลาแล้วหนูก็เริ่มห่างๆแล้ว พักเลยเด้ นัว ผักบางแน่หน่อยรอบนี้ ปิดฝา ถ้าผักยุบ ขอกินมังกรหน่อยนะ ผ่านผ่านผ่านมายกเลยเด้
ยกเลย
โอ้โห กดหุยหุยเอา ปื้ยเต็มอัดยัดแล้วครับพี่น้อง
หนูจะหมดนี่
กินเบิดบ่ล่ะบ่เบิดกะโอ้ยกินบ้านเดียวมื้ออื่นมันบ่มีหยังเที่ยวมื้ออื่นบ่หมาน เฮ็ดเพื่อมื้ออื่นเช้าเลย อุ้ยเน้นๆแล้วครับพี่น้องรอบนี้เฮ้ยเอา มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ แซ่บๆน้ำกันเด้อ กินกว่าหนู มันคักอยู่เลยอีกรอบนึง สุดยอดสุดยอด บ่มีน้ำมะพร้าวกับคักกันละ
บ่คือน้ำมะพร้าวเนาะ
เฮ้ยเป็นไง
มันบ่หวานจ่อยๆ
มันเห็นเมื่อวานจะจ่อยคือจังน้ำมะพร้าว แต่ว่ากะ
ผ่าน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 
ผ่านที่เราเนาะ เอาลุยลุยลุย โอ้ยเฮ็ดจังได๋สิกินเบิด
เอาหัวแยมตี
เน้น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  หาหนังมัน พี่หนังมัน มันแซ่บ ร้อยแล้วบ่ไง กินรอบได้ก็ว่ามันแซ่บอยู่ล่ะครับพี่น้อง กินข้าวอิ่มกันแล้วก็แม่นสิเต้นไผเต้นมันเลยล่ะครับพี่น้องคือบ่มีผู้ใดเป็นรออีกหรอก บ่หมานปานนี้ ไปมื้อเช้าพุ่นล่ะครับพี่น้องจังว่ากันใหม่อีกรอบนึง ตอนนี้เวลา 7 โมงเช้าอากาศเป็นเย็นๆแล้วครับพี่น้องก็เลยตื่นสวยกันแหน่หน่อย
ไปเถอะ
ฮะ
ไป
ไปกู้พวงน้ำกันดีกว่าครับพี่น้อง
ไปกู้บ่ซื้อบ่
ไปกู้ซื่อๆคือสิบ่เห็นหยังดอกเช้านี่ เดี๋ยวมาเบิ่งตรงที่แม่บ้านผมเพิ่นใส่ก่อนเลย เมื่อคืนนี่เพิ่นหมานหางหนึ่ง รอบเช้านี่คือสิบ่เห็นดอกคือถ้าหมานอีกก็ เบิดความสิเว้าเท่าแล้วเนาะ มีดซีดีรอบเช้า ขวยมันอยู่ในนี่ครับพี่น้องนี่ยังออกใหม่ๆอยู่เด้นี่ ผมว่า แต่ว่าหนูมันไปจังไดมันแปลนมันก็ เลื่อนไปทั่วแล้วมั้งเนี่ย มิดซีดี อิงติ่ง หลังผุนลั่น หลังผุนลั่นเจ้าของ
อุ้ย
ไปเบิ่งกันนะ
อุ้ยจริงด้วย
เออ
อุ้ยแต่ทำไมมันเชือกมันหย่อนมา
ลั่นลั่นลั่น แต่ว่าคือจัง <laughs> เสือกบ่ตึงติ
เออ
ลั่นแต่เสือกบ่ตึงจังได
โอ้ย รักลั่น
โอ้ยมันบ่ลักลั่นดอกหนูละพาน <laughs> หนูน้อยมั้ง ส
รักลั่น
รุปเปล่า เอ้ย
น่าจะดีป่ะเนาะ
พูด หลังสุดท้ายเพิ่นตั้งชื่อหรือคือเก่า <laughs> สรุปรอบเช้านี่เปล่า โตมันเบิดแล้วละน้องซานี่มีตัวเดียวนี่แหละ ไปลุยเก็บของผมต่อครับพี่น้อง ตรงจุดนี้ผมว่ามัน <laughs> เป็นจุดความหวังนั่นแหละ ถ้าพอเห็นหางอยู่ตรงจุดนี้ก็ คิดว่า สิบ่เห็นหางดอกเช้านี้ เมื่อคืนนี่ก็มิดซีรีตรงจุดนี้ ถึงใด
ไม่มี
<laughs> มิดซีรี เฮ้ เฮ็ดเส้นบ่วงดีค่อยคักเด้อบาดนี้ ยังคือเก่า นะ เห็นบ่วงตั้งตื้อๆเลยนะ อ่อนใจเลย หลังนั่น หลังนี้ หลังนี้หลังนี้บ่วงดีแล้วครับพี่น้องโอ้มึงเว้ยโอ้ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วโอ้ ว่ามันสิว่าเห็นหางได้เห็นหางแล้วเด้อ พี่เด้อครับพี่น้องโอ้หางแรกหางแรกหาง
จิ๋มปะเนี่ย
เว้ยกัด แง่ก็จุ่มจิ้มจักหน่อย หางแรกและหางสุดท้ายของเช้านี้โอ้ใครก็บ่เห็นหางอยู่ใจคิดว่าสิบ่เห็นหางคุณล่ะไป บ่วงเหลือแค่อยู่ตรงจุดนี้แหละครับพี่น้อง ถ้า รู้สึกว่าหลังนี้ หนูจะผ่านอยู่แต่ว่าบ่วงบ่ดี ถ้าบ่มีหยังกะ หางเดียวก็จังวายดีละ ไม่ซีรี สรุปผลงาน หางเดียวโคโลอีหลีครับพี่น้องรอบขึ้นเห็น
บ่ต้องนับดอก
รอบขึ้นเห็นสองหาง โอ้ยเส้นบ่วงดีดคัก
ขี้ลายขี้ลาย
เบิดคำสิเว้าคือ ถ้าลงหมายบ่มีหนูนี่บ่ว่าสิเป็นบ่วงดีดหรือว่าบ่วงพานมีค่าซ้ำกัน <laughs> รอบหน้าจังว่ากันไหม สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้องรอบหน้าจังไปหาหมายแก้มือบ่วงดีดใหม่ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้อง เป็นไง โอ้เห็นหางอยู่ตัวนี้เศร้านี่เห็นน้องเด้
สี่
โอ้หมานรอบเศร้าตัวนี้โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่
เฮ้ยมีแต่เรา
มีแต่เฮาขี้ไล่ก็มู
เอ อ
เห็นหางเดียวโคโล
เป็นเพราะบ่วงดีดเปล่า
ย้อนบ่วงดีดนั่นล่ะคือ